มันผิดที่ฉันเอง จึงง่ายนะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I
เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nanasee Channel ครับผม วันนี้ผมก็จะมาพาท่านผู้ชมนะเที่ยวที่กาดปะปาวนะฮะหรือว่าตลาดมะพร้าวนั่นเอง แน่นอนเลยนะครับว่าคำว่ากาดปะปาวก็คือเป็นตลาดมะพร้าว ก็จะมีสวนมะพร้าวนะแน่นอน อันนี้ผมก็อยู่ภายในของตลาดมะพร้าวนะฮะ ตอนนี้ก็ จะเป็นช่วงโควิดด้วยนะ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งที่ผมได้จองไว้นะครับ ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบข้างนะ แล้วก็มี วงดนตรีสดนะเล่นให้เราฟังกัน
Wow.
อันนี้ก็จะเป็น ระหว่างสองข้างทางนะฮะที่ มีอาหารเครื่องดื่มให้เราเลือกนะว่าจะ รับประทานกันแบบไหน โอเค ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมก็จะมาซื้อน้ำมะพร้าวตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ ลูกใหญ่ 30 นะฮะ นี่นะฮะ มาตลาดมะพร้าวก็ต้องกินน้ำมะพร้าวนะฮะ เอาละ ต่อไปผมก็จะไป สั่งเมนูนะฮะ ที่เป็นของกิน รสชาติจัดจ้านนิดนึงนะฮะ ก็จัดไปหนึ่งเมนูตับหวานครับผม ถ้าเป็นช่วงปกตินะครับ ก็จะมีคนเยอะพอสมควรนะฮะตรงนี้ เพราะว่าด้วยบรรยากาศที่รื่นรมนะฮะ เย็นสบายนะฮะ โอเคก็ชิมกันดู หวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบ กลิ่นหอมนะอันนี้ก็จะเป็น ตับหวานนะที่เราได้ทำการสั่งมาเมื่อกี้ ก็ชิมดูแล้วกัน ก็อร่อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็เอาบรรยากาศของตลาดมะพร้าวมาฝากกันนะฮะ สถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม นี้ก็จะเป็นเนื้ออ่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการชิม หวานครับผมหวาน เป็น วุ้นๆนะ ไม่ได้ ไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไร โอเคครับผมนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ตัวผมเองก็ต้องตัดคลิปจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับกระผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ